สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากชายคนหนึ่ง ที่เคยเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ และเขาก็ไม่เคยลืมสิ่งที่เจอ จนทุกวันนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว กลุ่มนักเดินป่า 6 คนตัดสินใจเดินป่าในเขตหุบเขาภาคเหนือ เส้นทางนั้นไม่ใช่ทางท่องเที่ยวทั่วไป เป็นเส้นทางที่คนในพื้นที่บอกว่า ไม่ควรเดินเข้าไปตอนกลางคืน แต่พวกเขาไม่เชื่อ จนเมื่อเดินเข้าไปลึก เส้นทางเริ่มแปลกตา ไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีเสียงนกเสียงแมลง มีแต่ความเงียบและลมเย็นๆที่พัดสวนทางเสมอ กระทั่งพระอาทิตย์ตก พวกเขาเห็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ไกลๆ บ้านไม้หลังเล็กหลังน้อยเรียงรายอยู่กลางหุบเขา ไม่มีไฟไม่มีควัน แต่น่าแปลกที่มีแสงเทียนจางๆลอยอยู่ในบ้านหลายหลัง พวกเขาเข้าไปใกล้ และพบว่ามีชาวบ้านอยู่จริงๆ คนแก่ผู้หญิงเด็กแต่เงียบ ทุกคนมองมาที่พวกเขาเหมือนรู้ว่าเขาจะมา หญิงชราคนหนึ่งออกมาต้อนรับ เธอบอกให้พวกเขานอนพัก ในบ้านไม้หลังท้ายสุดของหมู่บ้าน ก่อนจากไปเธอพูดเพียงประโยคเดียว คืนนี้อย่าเปิดหน้าต่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คืนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน มีเสียงฝีเท้า เดินวนรอบบ้าน เสียงเด็กหัวเราะ แต่ไม่มีเด็กในบ้าน เสียงผู้หญิงเรียกชื่อพวกเขาทีละคน เสียงเหล่านั้นดังอยู่แค่หน้าต่าง คนหนึ่งทนไม่ไหว เปิดหน้าต่างออกไปดู เสียงหยุดลงทันที และเขาก็หายไป พวกที่เหลือพยายามตามหา แต่ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่เงา มีแค่หน้าต่างที่เปิดค้างไว้และอากาศเย็นจัดผิดปกติ เช้าอีกวัน หญิงชรามองหน้าทุกคน แล้วพูดว่าเขาเลือกไปแล้ว หมู่บ้านไม่บังคับใคร พวกเขาพยายามจะกลับ แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็กลับมาจุดเดิม ไม่มีทางออก ไม่มีแผนที่ เหมือนหมู่บ้านวนซ้ำไม่รู้จบ คืนถัดมาคนที่สองเริ่มพูดคนเดียว พูดถึงผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างเตียง ถึงเสียงเรียกจากใต้ถุนบ้านตอนเช้า เขาก็หายไป ทีละคน ทีละคน จนเหลือเพียงคนสุดท้าย เขาบอกว่า ในเช้าวันที่เขาหนีออกมาได้ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านหายไป ไม่มีรอยบ้าน ไม่มีรอยเท้า ไม่มีอะไรเลย นอกจากต้นไม้ใหญ่กลางลาน และป้ายไม้เก่าๆที่เขียนด้วยเลือดแห้งๆว่า อย่ากลับมาอีก เขาถามตัวเองมาตลอด ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนของเขาอยู่ไหน และหมู่บ้านนั้นคืออะไร แต่เขาไม่มีคำตอบ มีแค่ความฝัน ฝันว่าหน้าต่างถูกเปิดออกเองทุกคืน และเสียงกระซิบเดิม ยังคงเรียกชื่อเขาอยู่ทุกครั้งที่หลับตา คุณล่ะครับ ถ้าได้ยินเสียงเรียกจากหน้าต่างตอนกลางคืน คุณจะเปิดมันออกไป หรือจะอยู่เฉยๆเหมือนไม่เคยได้ยินอะไรเลย